คุณรู้ไหม ปากกาลูกลื่นที่เราใช้เขียนกันทุกวันนี้ จริง ๆ แล้วมีจุดกำเนิดจากปัญหาง่าย ๆ อย่างหมึกเลอะกระดาษ ในสมัยก่อนผู้คนใช้ปากกาหมึกซึม หรือขนนกจุ่มหมึกแต่หมึกนั้นมักแห้งช้าไหลเยิ้มง่าย และเลอะมืออยู่เสมอทำให้การเขียนกลายเป็นเรื่องยุ่งยากกว่าที่ควรจะเป็น จนกระทั่งปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ชายหนุ่มชาวฮังการีคนหนึ่งชื่อ ลาสโล บีโร นักหนังสือพิมพ์ผู้เบื่อหน่ายกับหมึกที่เลอะเปื้อนเขามองหาวิธีใหม่ในการเขียน ที่สะอาดและรวดเร็วกว่านี้ วันหนึ่งบีโรสังเกตว่าหมึกพิมพ์หนังสือพิมพ์นั้นแห้งไวไม่เลอะมือเขาจึงเกิดคำถามว่า ถ้าใช้หมึกแบบนี้กับปากกาได้ ชีวิตคงง่ายขึ้นมาก เขาจึงร่วมมือกับพี่ชายที่เป็นนักเคมีออกแบบหัวปากกาที่ใส่ลูกบอลเล็ก ๆ ไว้ตรงปลายเวลาเขียนลูกบอลจะกลิ้ง และพาหมึกออกมาอย่างพอดีไม่เยิ้มไม่เลอะ นี่คือจุดเริ่มต้นของ ballpoint pen หรือที่เราเรียกกันว่า ปากกาลูกลื่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปากกาชนิดใหม่นี้ถูกนำไปใช้ในกองทัพอากาศอังกฤษ เพราะมันสามารถเขียนได้แม้ในสภาพอากาศเบาบางที่ฟ้าสูง ซึ่งปากกาหมึกซึมไม่สามารถทำได้ หลังสงครามสิ่งประดิษฐ์ชิ้นเล็กนี้ถูกผลิตเชิงพาณิชย์โดยบริษัทอย่างบิ๊กและปาร์เกอร์ จนกลายเป็นเครื่องเขียนที่แพร่หลายไปทั่วโลก ราคาถูกใช้งานง่ายและอยู่ในมือผู้คนนับล้าน จากความรำคาญใจ เรื่องหมึกเลอะของนักหนังสือพิมพ์เพียงคนเดียว สู่สิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกวันนี้ดินสอลูกลื่นหนึ่งด้าม สามารถเขียนได้ไกลถึง สาม กิโลเมตร และได้กลายเป็นเพื่อนคู่ใจของนักเรียนคนทำงานและใครก็ตาม ที่หยิบปากกาขึ้นมาเขียนเรื่องราวของชีวิต